ชอบชอบชอบ วันนี้เรามีโคโยตี้มาด้วยนะกันนะฮะ สัดส่วน เอว24อก35สูง100กว่าๆชอบมาชอบมา <laughs> ในค่ำคืนนี้ยังยาวอีกราตรีไกล เพราะฉะนั้นคุณเก็บแรงไว้ ใครมีคู่ทิ้งคู่ไปก่อน มาหาผัวในนี้กันก่อนแล้ว <laughs> ยาวไป
ตอนนี้นะคะน้องๆ ไม่มีเกมที่ไหนนะคะ ติดอันดับหนึ่งเท่ากับเกม Dragon Dozer ของ 55 fifagame แล้วค่ะน้องๆ พอที่นี่นะคะ เล่นเกมนะคะ เล่นแล้วก็สนุกเล่นแล้วมันแจ็คพอตแตกรัวๆและไม่มีการปิดเว็บหนีด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะเป็นที่ไว้วางใจของเหล่ายูทูบเบอร์มากๆค่ะ มีให้น้องๆเลือกมากกว่า 1,000 เกมเลย แล้วก็น้องๆอย่าลืมนะคะ เวลาเข้าไปสมัครเกมนะคะ บอกว่าได้รับการแนะนำมาจากช่องไปกึค่ะ เท่านี้นะคะ น้องๆ ก็จะได้รับโบนัสฟรีๆ ไปได้เลยค่ะ ติดต่อกับพี่แอดมินได้เลยนะคะ เวลาเบิกถอนโอนจ่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ถึงเวลาที่แบบว่าน้องๆ นะคะ จะต้องเข้าไปโหลดมาเล่นแล้วค่ะ ที่ @55 fifagame นะคะ แล้วเข้าไปเล่นกับพี่ปายกันเลยนะคะ
One, two, three, let's go! ชูกับผม ดีเจ BLCG มั่วซั่ว เยอะไป ชอบชอบ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ปายนะคะ ช่องไปกึค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ปายก็จะเขาเรียกว่าเก็บบรรยากาศนะคะ ในการแบบว่าแข่งรถช่วงเวลากลางคืนนะคะ มาให้น้องๆได้รับชมกันนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยฝากนิดนึงนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายนิดนึง ตอนนี้ก็อยู่กับน้อง เป็นปลื้มค่ะ
อ่ะคืนไหมคืนไหม ลืมขึ้นไหม ดีขึ้นแล้วเอาไว้ เฮ้ยเอามือมาแล้ว เฮ้ย มาตัว มาตัว เมาเมา จะอ้วกก็ได้ ถึงก็ เมาไหม คืนไหม คืนไหมคืนทางเดิมคืนทางเดิมทางนี้ อ่ะคืนไหม คืนเปล่า หายยัง ไม่หาย ไม่หายน่าเครียดแล้วกูน่าเครียดแล้ว ว้าว เราไปเจอน้ำกันหน่อยแล้วไปลงมือไป จะขึ้นไหมอ่ะ
เมาเมา มันจะมาแล้วนู่น
เร็ว ไป แหม นกหมายเจ็ดแหม ง่ายกว่า ถูกป่ะถูกป่ะ น้องเพิ่มรักพี่หน่อย น้องเพิ่มแล้วแล้ว เร็ว
เอามาตรงกลางเลยน้องมึง
โอ้โห บอกไว้ ภูฝั่งให้อยู่ตรงกลางหน่อย เร็วเร็ว เฮ้ย มาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว เดี๋ยว วิ่งกับ ผมพอแล้วครับพอแล้วผม พร้อมแล้ว อ้วนล่วงก่อน เฮ้ยมาแล้วครับพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้ว
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการแข่งรถในยามค่ำคืนกันเลยค่ะ
Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest, and I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I know ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah.
Oh yeah, yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work all alone for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, 'cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I know ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. And now I'm ready, I'm a yeah. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so breathe there. 'Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so breathe there. 'Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know. Yeah, that's right. Y'all better watch out. Your face is on the rise. Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, 'cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, 'cause it's my conquest, and I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I know ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, 'cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. And now I'm ready, I'ma blow up. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. 'Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. 'Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know. Yeah, that's right. Y'all better watch out. The fix is on the rise. Yeah.
Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get it faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others say that I'm blessed. But I keep my head down, 'cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, 'cause it's my conquest, and I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.